แสดงว่าสุดท้ายในความหมายเรานา่าจะต่างกันแต่ก็แต่ก็พูดพูดถึงสิ่งเหล่านั้นอะไรเงี้ยครับก็เราอยากจะแบบไม่อยากจะอย่างราคาบัตรเราก็ขี้เกียจคิดแล้วเราก็เอาชื่อ E ีีมาตั้ง3 33 3รือยราหรือรไม่ถึงสิ่งสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นซองลิสต์เพลงที่หลายๆคนอาจจะอยากได้ยินแล้วเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เล่นเพลงไหนาบางเพลงที่เรายังไม่เคยได้เล่นอะไรเงี้ยเราก็จะเล่นที่นั่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ทำทำไมครับคาดหวังทําไมมันไม่จําเป็นเราบางอย่างเราแค่รับรู้แล้วก็รับรู้ไว้ก็พอไม่ใช่ถามในความสุ้มรูุ้้มาลของเรามันเป็นยังไงในความหมายของโุ่นที่ผ่านมาผมมัธยัสถมาตลอดนะใช่ที่ว่ามันพี่ว่ามันจบเปนข้ามผมผมเป็นคนมัธยัสถมาตลอดแต่ว่าในแง่ของการทํางานเราก็จะพยายามทําอะไรที่เราเราทำได้เราก็อยากจะทำอะไรครับแต่ว่าในในครั้งนี้เราก็อยากจะทํามากขึ้นไปอีกคือสำหรับผมผมว่าแค่เรียผ่านตอนนี้คือการที่อยู่ในวงการนี้แล้วเราเราพยายามที่จะ ให้อะไรกับคนดูได้บ้าง mm hmm. อะไรเงี้ยเราพอที่จะให้อะไรได้บ้างภายใต้ข้อจํากัดต่างๆะรแต่พอมันเป็นคอนเสิร์ตของเราเองเราสึกว mm ่า hmm. เราอยากให้ข้อจำกัดมัน,ม,นมันออกไปซัก EP ีหนึ่ง mm hmm. อะไรเงี้ยให้เราสามแม่คิดอะไรได้ได้มากขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับอย่างอย่างเราเล่น Impact เนี่ยปี e ี02เนี่ยเราก็ขึ้นไปบนหลังคาสุดของ Impact แล้วตอนลิฟ์เปิดตัวอะไรเงี้ย mm hmm. ก็ก็นั่นก็เป็นลิมิตเล็อย่างหนึง่งแต่ว่าเราสึกว่าเราอยากทำมันอย่างนัน้แต่คงไม่ถึงขัน้นแบบเอาหลังคา Impact ออกนะ mm hmm. แต่หมายถึงว่า เราอยากดีไซน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยซองลิสต์เออ่โปรดักชันต่างๆหรือรวมไปถึงแบบวิชวลสิ่งที่จะเกิดขึ้นเซอร์ไพรส์ต่างๆอะไรเงี้ยให้อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยคนที่เราทำดีมาตลอดมากๆแล้วแเราครับไม่รู้สึกเลยแบบว่าเอาภาพฝักผีผีแกรว่าแบบอยากให้เห็นอะไรดีใจที่พวกเขาชอบเพราะว่าจริงๆหลักๆการทำคอนเสิร์ตของผมมันค่อนข้างเราก็เอาที่เราอยากทำเออมันก็คือสนองนิดผมอะไรเงี้ยผม ผมอยากเห็นคอนเสิร์ตอะไระอะไรเงี้ยเริ่มแรกอย,อย่างเป็นแรกเราก็เริ่มจากการที่จะเป็นไปได้ไหมถ้าถ้าเราเล่น Impact ในราคาบัตรที่แบบไม่ถึงหมื่นไม่ถึง800 0เราขอแบบ7 0 0 0ได้ไหมะอะไรเงี้ยซึ่ง,ซ,งซึ่งมันเราก็พยายามทำสิ่งนั้นนะซึ่งแน่นอนว่ามันส่วนทาง,งความเป็นจริงเพราะว่าในการทำโปรดักชันต่างต่าง,างมันใช้ทุนเยอะมากครับมันใช้ทุนเยอะมากแต่ว่านนว่านนช่งดีอย่างหนึ่งหมั้งคือนอกเหนือจากอิสระในการทำงานที่ได้รับจากเลิฟอีสคือความเชื่อใจจากสปอนเซอร์ชิพในคอนเสิร์ตครับ ทุกท่านเลยทุกคนมามาโดยการที่แบบว่าไม่อะไรเลยขอให้มันสนุกได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็อยากจะมาขอบคุณแฟนๆมีทั้งแบรนด์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็นพาร์เนอร์ชิพที่เราเข้ามาตบเท้าร่วมกันสปอนเซอร,ร์ทุกคนน่าชื่นชมมากครับแล้วรู้สึกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเราไม่ได้มองเหมือนทุกปีแหละเหมือนทุกปีเราเราไม่ได้คิดว่ามันจะมี EP ต่อๆไปแต่ว่าตราบใดที่ผู้คนยังยังอยากให้มันคงอยู่ไว้มันมันมันก็จะเกิดขึ้นเหมือนเหมือนที่ทุกคนบอกว่าเอออยากมีชีวิตอยู่เพื่อจะเช ในทุกๆ EP ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงราคา่ยวาาคแบบสูงสุดเท่าไหร่สูงสุด7 7็ด0จ็ดหรอเออเราลงไปอีกใช่เราลงไปอีกแต่ถูกสุดก็คือ300ไม่ได้เดือดร้อนไงอันนี้คือเล่าหลุ่นอันนีไม่หลักๆคือมันลดอย่างมีนัยยะครับผมลดส่วนหนึ่งคือแน่นอนว่าในในแง่ของปอยปีก่อนน้นี่คือการที่ทุกคนต้องเดินทาง ทุกคนต้องมีค่าที่พักยิ่งบางคนบินมาจากต่างประเทศมาเพื่อดูมีเนแฟนที่เป็นอินเตอร์แฟนด้วยอะไรเงี้ยก็จะสเสียตรงนี้ไปได้มากรวม <c oughs> ไปถึงคนที่เอาง่ายๆเลยคือโดนบัตรผีอัพราคาซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบัตรผีทุกสำนักจะไม่ใช้ช่องแกลปนั้นในการอัพราคาขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆเราแจกทุกรอบครับเราเราจะมีอย่างเงี้ยให้เล่นทุกรอบแต่ว่าเราจะกดได้แค่ของรอบพรีเซลครับ รบเขาเรียกว่าอะไรนะพรีเซล,เ,ซลเออใช่ขอโทษทีครับพอทำปีแรกเหมือนกันพรีเซล <laughs> พรีเซลวันที่3กรกฎานี้ครับ <laughs> ใช่ใช่เราเราจะให้เล่นกันตรงนั้นแต่ว่าแต่ละคนก็ดูตื่นเต้นมากๆเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโอ้ถ้างั้นเยี่ยมเลยหนูจะได้ไปหาที่พักใกล้ๆหนูจะเอาเงินตรงนั้นไปลงอ <laughs> <ล>ะไรเงี้ยอย่างสามร้อยสามนี่คือนั่งบนหลังคาหรือว่ามีคนใสงสัยไงเพราะจริงๆเราให้นั่งใต้เวทีนะให้ดูทีมงานทํางาน ไม,ม,ไม่ไม่ไม่เราเล่น <c oughs> เอาจริงๆก็ยังไม่ได้นึกไม่ได้นึกว่าสาแต่ก็คือเราให้ได้รับเบนเฟิตเท่ากันกับบัตรแพงสุดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถือว่าให้ทุกคนได้แบบมาสนุกกันอะไรเงี้ยผมผมรู้สึกผมอยากให้คอนเสิร์ตนี้มันสนุกกันตั้งแต่กดบัตรโอเคไม่ไม่ไม่ทราบว่าในแง่อื่นๆยัๆยงไงแต่ว่าเราอยากให้ทุกๆไอเดียทีท่เราสามารถทําได้ภายในสิทธิ์ของเราอ่ะให้ทุกคนได้ได้สนุกกันแล้วก็อยากขอบคุณแหละครับผมว่าตัวผมที่ ยังอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่เพราะว่านี่แหละออแฟนๆทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินที่มาในงานวันนี้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของระบบหลักบ้านนะคะที่เราตามไว้ตามๆกันมันต้องมีการแข่งขันสูงมากที่นู่นครับเป็นยังไงบ้างก็ตรงนั้นเหรอตรงเราพยายามทำในส่วนของเราให้ได้มากที่สุดอะ<ม>แต่แต่ในส่วนของที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแฟนๆแล้วก็<ม>อยากให้ทุกคนอ่านกติกาให้ละเอียด<ม>อ่านรายละเอียดให้ละเอียด<ม>ขึ้นไปอีกเออ<ม>ช้าๆ ใจเย็นๆแล้วก็เมื่อได้ที่นั่งที่ต้องการแล้วให้รีบโอนเงินนะครับเพราะว่ามันมีหลายๆคนที่รอที่นั่งนั้นอยู่ในในวันที่กดจริงๆอะครับก็ก็จะมีระบบนั้นด้วยที่แบบว่าหลายๆคนกดไปแล้วตรงนี้ดีไหมนะกดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแลกกันอะไรก็ได้ค่อยว่ากันเอประมาณนั้นให้กำลังใจยังไงอ่ะขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีผมพูดอย่างนี้ทุกปีเพราะว่า เราก็อยากเจอทุกคนที่ที่อยากเจอทุกคนทุกคนมาด้วยความรู้สึกดีอยู่แล้วกับเราอะ่ะไม่งั้นเขาก็คงไม่เสียตังค์มาดูใช่ไหมเหมือนเหมือนตัวผมเหมือนกันตัวผมก็อยากเจอแฟนๆที้มากที่สุดเราก็ทําในส่งของเราได้แล้ว,ลวก็คือราคาลดลงมาจากพี่ี๊ปพี่หญิงสปอนเซอร์ชิปทุกท่านสปอร์ตเต็มที่หรือตัวผมเองที่ยอมเพิ่มรอบเนี่ยทั้งที่รู้ร,รู้รู้ว่าร่างกายก็น่าจะหนักขึ้นในการเล่นเพราะเราก็ไม่ได้เป็นแค่คนเล่นคอนเสิร์ตเฉยๆเรา คิดเราร่วมไอเดียเราตั้งมันขึ้นมา,<ร>านนก็ยังเราจะมีแนะนำอะไรไหมโอ้อันนั้นต้องถามต้องถามผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่มาถามผมผมก็อาจจะตอบได้ไม่ตรงจุดอะไรเงี้ย <laughs> ใช่สามรอบเราเตรียมร่างกายยังไงอะสามรอบเหรอตอนนี้ผมก็เริ่มกินอานหารห้าหมู่นะห <c oughs> ม,มูกิบูหมูกรอบหมูหมูทะห <c oughs> มูหมูชาบูหมูอันนี้เราได้อะไรมาห้าหมู อ๋อหลัก,ลกๆ,ๆก็ๆๆพยายามที่จะดูแลตัเมากขึ้นครับลิมิตงานของผมในแต่ละเดือนมากขึ้นละแล้วก็บวกกับนอกจากคอนเสิร์ตม,มันต้องทำอ,อ,อัลบั้มด้วยครับ<อ>ซึ่งเราพยายามจะจบอัลบั้มไม่ทันในปีนี้อะไรเงี้ยแต่แต่น่าจะหลังคอนเสิร์ตนะน่าจะหลังคอนเสิร์ตแต่คิดว่าน่าจะมีหลายๆเพลงที่ทุกคนน่าจะได้ฟังที่นั่นเป็นที่แรกอะไรเงี้ยอย่างในพาร์ทของที่จอดรถครับที่มาตรงนี้วันนีสุดเราจะใช้องค์ท่อนนถนนก็ขอบคุณทุกคนที่ไปเล่น แวร์รอลนี่อย่างสุริ์สุรายซึ่งเราเคยใช้ได้ผลกับเราไหมาไม่เคยเลย <laughs> มีวิธีเรียกไหมไม่มีนนไม่เคยเลยไม่ไม่เคยเวิร์กไม่ไม่ต้องเอ่ยเรานั่งอยู่ในรถแท้ๆเราเยไม่มีที่จอดอ,อ่ะถ้าถ้างานเขาไม่ได้ล็อกป้ายทะเบียนไว้ให้เ,ออเวลาเราไปทํางานอะไรเงี้ยเซฟว่าเราก็วนหลายรอบเหมือนกันก็วนเหมือนกันอย่างเงี้ยวนๆไปจนบางทีตูดไปชนอาคารจอดก็มีก็มีเหมือนกันครั้งนี้ก็เลยจัดที่จอดรถมาให้ใช่ครับเป็นเป็นยันเลย กอเหมือนให้ได้เล่นกันแหละสนุกสนุกมันก็มันไม่จําเป็นแหละแต่อยากทําทุเรียนทอด้วยก็ไม่จําเป็นผู้เรียนท่อก็ไม่จําเป็นแต่อยากทําเพราะว่าชอบสีเหลืองปีนี้ชอบสีเหลืองก็เลยไปไปอุ่นหนุนน้องอะไรเงี้ยไปอุ่นหนุนน้องเอ็นดูน้องน้องมาเข็นผู้เรียนขายอยู่ในงานโองเรียนฟอเด็กสู้ชีวิตเด็กสู้ชีวิตเด็กน่าสงสารให้ราคาส่งหรือให้ราคาปี อ๋อเดี <huh. S 1> And, like ๋ยวต้องไปถามน้องเลยต้องมาถามน้องเลยแต่ตอนนี้ทีมทีมผมก็ดูคิวขมมดติดอยู่เหมือนกันใช่ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเราช่วยน้องหรือเราไปให้น้องเชื่อซึ่งจริงพอฟางมหมดแล้วคือเหมือนเราคอนเสิร์ตนี้เราไม่หวังกำไรเลยเนอะก็จริงๆทุกปีมันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่ว่าปับันเอาหมดเลยนะมันไม่มีคือคอนเสิร์ตโปรดักชันขนาดนั้นกับราคาเท่านี้ครับผมว่านี่มันก็ตัวขาดกันแล้วนะใช่แล้วก็ผมก็ยังคงเป็นคนแบบนั้นแหละผมผมว่าผมโชคดีมากั้งที่มี เป็นแฟนอคอยซัพพอร์ตอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยผมโชคดีมากที่ผมมีสปอนเซอร์ที่เชื่อมั่นมากเราบอกว่า,าตัวเลขเราอาจจะไม่ได้คุยกับมันเป็นหลักนะ<ด>เราอาจจะเน้นตัวโน้ตหรือเน้นความสุขที่มันเป็นรูปร่างะอะไรเงี้ยลูกค้าทุกคนแบบแฮปปี้มาก็อยากให้แฟนทุกคนแบบไปซัพพอร์ตทีมงานกับสปอนเซอร์ของเราทุกท่านผมผมรู้สึกอย่างนั้นมาตลอดการการทำคอนเสิร์ตสำหรับผมมันไม่ได้ทําเพื่อตัวผมอะเออมันคือทําเพื่อแบบเพื่อ เรากับคนดูด้วยกันทั้งคู่เพราะมันเป็นบางคนนี่คือโกปักมานี่เขาบอกเลยว่าเขาอยากมีชีวิตอยู่แบบดูทุกๆ E ีไปเรื่อยๆอเหมือนสะสมไปเรื่อยๆบางคนเก็บเก็บตั้งแต่โปสเตอร์เก็บตั้งแต่เปเปอร์ชูตของงาน EP ีแรกอะไรอย่างเงี้ยผมผมรู้สึกว่าในในในยุคนี้ตอนนี้ที่โอเคมีเพื่อนๆที่เริ่มทำคอนเสิร์ตกันแล้วเริ่มคอนเสิร์ตแรกคอนเสิร์ตสองแล้ว,ลวเราเราเดินทางมาถึงคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่4ของเราแล้วเนี่ย แล้วก็เพิ่มรอบขึ้นมาเป็นสมรอบผมว่าผมผมเลยจุดนั้นไปมากเลยอะ่ะแล้วก็เลยเลยจุดที่ต้องถามว่ามันจะได้อะไรอะ่ะนอกจากผมูรสึกผมทำคอนเสิร์ตแล้วผมให้อะไรได้บ้างอี่าวเมื่อกี้พี่โอ๊ตแซวว่าเราจะได้เห็นโอ้ไมา่โดนจะน้อยชิ้นขึ้นดูค,คอนเสิร์ตหรอก็ผมว่าผมชอบผ้ายเยอะๆนะมันสุดยสุดแรงกว่า เริ่มน้อยชินแล้วก็ลึกลงเรื่อยๆอ๋อไม่มันไหลเองสิฟใช่ไหมมันไหลบางทีรังดุมมันน่ะจะแบบอาจจะยืดนิดนึงผมชอบดึงแรงอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่อะไรนะนี่ก็ก็ใส่มานิดเดียวง่ายไปเจอในซอกหมอนพอดีครับใช่ก็เลยใส่มาเออตกใจมากมืดมากเมื่อเช้าตื่นมาก็เลยเผาแบงค์พัน ก็เลยเจอกันนี้ใช่ไมู่้องโปรยเงินในคอนเสิร์ตท้าไม่ได้ทําไม่ได้แสงจากการจุดเผานี่เราไม่ไม่เจอเลยนะเครื่องกระดาษโปรยเงินในคอนเสิร์ตเป็นไปได้ไหมคะโปรยเงินเหรอครับโปรยได้แต่ผมว่าน่าจะผิดกฎหมายั้เดี๋ยวาจจะดูอาจจะดูสกุลเงินอื่นๆแล้วกันแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนไปสนุกนะครับไม่ไม่ต้องคาดหวังอะไรเหมือนทุกปีเหมือนทุกปีเพราะว่าเท่าที่ดูคนดูก็ผิดหวังทุกปีในแง่ของการที่ว่าคาดหวังว่ามันจะมีแบบนั้นมันจะมีแบบนี้แล้วมันไม่ตรงเลยก็จอยจอยสนุกครับ ปล่อยให้ความเครียดมันเป็นของผมและก็ทีมงานทุกคนเองแต่ว่าอยากให้รู้ว่าทุกคนตั้งใจมากแลก้วก็สนุกอะสนุกตั้งแต่วันนี้เราเริ่มเปิดตัวกันจากที่เรือเลยอะไรเงี้ย <c oughs> แค่เริ่มเราก็ไม่ได้ยินสัญญาณจากทางนน้นแล้วว่าให้ออกตัวตอนไหน <c oughs> แล้วเรือก็จอดนานมากใช่แต่ความกังวลนี้คือลงทุนเยอะที่สุดตั้งแต่จัดมาสำหรับผมผมคิดว่าใช่ผมคิดว่าใช่เพราะว่าผมไม่กล้าเข้าไปยุ่งเรื่องเงินเลยตอนนี้กับกับสิ่งที่เราคิดหรือเราทำอยู่ ใช่ก็หวังว่าหวังว่าผมว่าแฟนทุกคนรู้สึกแหละว่าผม Love East Entertainment ออ Love e s Showbiz หรือว่าเราหมอยถึงสปอนเซอร์ทุกคนตั้งใจให้เราตั้งใจทำเราเราให้เราสร้างมันด้วยความปราณีตมอบให้ด้วยความรักเหมือนเหมือนที่ทุกคนดูแลเรามาตลอด12ปีเข้าปีที่13อย่างการที่เราไปดูคอนเสิร์ตกินกิน oh. เป็นการดูงานด้วยไหมคะ เป็นการดูงานผมไม่ผมไม่จริงๆผมผมไม่ไม่ค่อยชอบไปดูคอนเสิร์ตใครเลยแต่ว่าพี่พี่บิวกินค่อนข้างมัดมือชกครับเขามาชิญหรือว่าเขาเราเล่นคอนเสิร์ตพี่แอมด้วยกันแล้วเขาก็ชวนทุกวันชวนด้วยตัวเองมาชวนด้วยตัวเองแล้วก็ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยเราเป็นพี่แบบไหนนะถ้าบ่าวสาวมาชวนด้วยตัวเองแล้วเราทำไมเราคว่าเขาบ่าวสาวก่อแล้วเรา แล้วให้คิดเปน็นอย่างอื่นนะฮะเราไปงานแต่งนะฮะเราไม่ได้ไปคอนเสิร์ตแต่ก็ทั้งทั้งตลกเพราะว่าผมค่อนข้างไปเลทนิดนึงเพราะเราเพิ่งเสร็จจากอีกงานหนึ่งใช่ไหมครับ <c oughs> ไปถึงซีนแรกก็เป็นซีนที่บิวกินกับพี่ๆร้องลูกทุ่งอ่ะแล้วผมก็คอนฟิวซ์นิดหน่อยว่า <c oughs> เรามางานแต่งใช่ไหม <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วฝ่ายต้นเต๋าเป็นไงบ้างคะยังไงยอดดีนะครับผมก็คงจะไม่ชงอะไรให้มากนะครับ <c oughs> ใช่ขอโทษที <c oughs> ่ทำให้ผิดหวังนะฮะ <c oughs> <อ>แต่หลักก็เป็นเป็นสองเป็นเป็นน้องเป็นเพื่อนสองคนที่ผมทำงานแล้วผมรู้สึกสนุกอ่ะ เอ็นดูแบสอ,อางคนนี้เวลาเราไปร่วมงานเราอยากมีคำอวยพรให้เป่าวสาวยังไงบ้างรักกันนานๆมีลูกมีหลานาก็จริงๆก็อวยพรเขาไปแล้วในงานเมื่อวาน,ว,านว่าแบบก็ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบ,บองหน้าสามกระบองหน้าสามเลยเหรอใช่เพราะเขาก็ตีตีกันบ้าง <c oughs> ตีๆๆตีดีๆกันอะไรอย่างเงี้ยดีๆผมว่าคู่ที่มันทรงๆอย่างเงี้ยมันสนุกดีนะใช่ใช่มีสิทธิ์ไหมเหรอจริงๆพี่ๆเราชวนมาแล้วในอีพีที่แล้วครับแต่เดี๋ยวบิลกินเดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าอย่างคอนเสิร์ตนี้ก็บิลกินค่อนข้างบังคับมา คทั้งๆบังคับมาบางังคับเหรอจริงๆกินกินมาอยู่เรื่อยๆนะคอนเสิร์ตเรา EP ศูนย์สองก็เหมือนเจอนั่งอยู่กับพี่เบลอะไรเลงี้ยครัใช่ใช่ของพอย่าถามถถก็คือเขาบอกกัสไปว่าการที่ไปงานแต่งแล้วพี่นนท์ก็ไปเป็นคู่คู่ด้วยเห็นว่ามีอะไรนะฮะมีทกคนไปเป็นเพื่อนในอ๋อก็อไ,ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไรนะฮะว่าเป็นเรื่องปกติแหละเป็นเรื่องปกติกคือการเอาคนรักไป ดูคนรักอีกคู่หรออ๋โอโอ้ผมไม่ได้เตรมจะถามคำถามนี้เลยนะฮะ <c oughs> เราเขิดมาเพราะกล้องก็แผ่นมาแรงเลยไม่ไม่ไม่อะผมไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดปกติ <c oughs> เออผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติทั่วไปแล้วก็ตัวผมก็อายุ29แล้ว <c oughs> แล้วก็ในในพาร์ทอื่นๆหลายๆคนน่าจะเห็นเราในบนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยจริงๆมันก็มีพาร์ทอื่นๆอีกที่เราเป็น <c oughs> เป็นลูกของพ่อของแม่เป็นพี่เป็นน้า อะไรอย่างเงี้ยหรือการบทบาทของงานเป็นแฟนนะสกคนมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เป็นอย่างงี้อยู่แล้วเือรก็เขินมากๆค่ะเขินมากๆเหรอครับก็ขอบุณหลายๆคนที่หวังดีไปเป่าประกาศให้โดยที่ผมไม่ได้ร้องขอนะครับก็เขือนแบบพอกล้องมันแพนมามันไม่ได้แคบแค่เรามันไม่นะผมผมไม่ได้นึกว่าแบบคือผมผมใช้ชีวิตปกติมั้งผมไม่ได้รู้สึกว่าผมปิดหรือผมเปิดผมมองแค่ว่า แลตรงนี้ผมไม่ได้อยู่บนเวทีผมใช้ชีวิตปกติและผม,มผมมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ยส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณแบบแฟนๆแล้วครับเขาให้สเปซพื้นที่มากๆอะไรเงี้ยคือจริงๆแต่ล,ละคนน่าจะเห็นอยู่เรื่อยๆยผมก็ลองผิดลองถูกในในพาร์ทต่างๆของชีวิตเป็นเรื่องปกติครับใช่ใช่ก็ขอบคุณ,คณคที่อยากทราบเรื่องนี้นะครับ <laughs> บบเวลาเราร้องเพลงหรือจัดคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยหลายๆคนอย่างแฟนๆเองรู้สึกแบบเฮ้ยมันหิวใจคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่เหรอเออหิวใจพวกเขาไม่รู้สึกเลยสำหรับผมเครียด <laughs> <c red> ทุกปีผมเรียกการทำค <c red> อนเสิร์ตเหล่านี้ว่ามหากรรมดิเพรสชั o n เลยคือการ <c red> <c red> ทีมงานเครียดครับ <c red> ทีมงานกดดนัน <c red> เพราะว่าคอนเสิร์ตเอาแค่ราคาบัตรเท่านี้แต่โปรดักชันเท่านั้นน่ะมันก็ต้องคำนวณแล้วว่าเราจะใช้มันยังไงแต่พอเป็น E P นี่ก็ค่อนข้างที่จะสนุกขึ้นมาได้มากขึ้นทีมงานก็ ผ่อนคลายไหมนะก็จริงๆมันก็จะเครียดเข้าสู่อีกสเตจหนึ่งอ่ะอีกอีกสเกลหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะเราอัพสเกลของในของโปรดักชันด้วยอะไรเงี้ยครับใช่อันนี้เป็นรังดีไหมนะโอเคลมแรงเป็นปกติเฮ้ยแต่ฝนไม่ตกนะช่องลมช่องลมฝนไม่ตกเลยประหลาดมากแต่ละคนมองว่าพอคอนเสิร์ตไปต่อไปคือเหมือนโดนเอาอยู่คอนเสิร์ตมันยิ่งยังไงบ้างามีทำผมเหรอผมผมไม่ต้ชื่อว่ผมเอาคอนเสิร์ตอยู่อะไรหรอกผมรู้สึกว่าผมเราตั้งใจคิดคอนเสิร์ตมาอย่างดีเราตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้ ทีมงานทุกคนทุ่มเทการทำคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตนี่คือการการที่ผมและทีมงานทุกคนเอาอายุไขเข้าไปแลก <laughs> มันคืออย่างนั้นเลยครับมัน,ม,นมันคืออย่างนั้นเลยคือสิ่งที่ผมคุยกับอย่างอย่างพี่ที่ทํางานด้วยอย่างพี่พลที่เขาเป็นโชว์ดีไซเนอร์ก็คุยตลอดว่าคนที่ทํางานกับเราเนี่ยเขาจะเก่งขึ้นแน่แนเลยนะแต่เขาจะเป็นซึมเศร้าไหมเพราะว่า <laughs> มันยากมากมันมันชาเลนจ์ในหลายๆอย <laughs> <laughs> <ๆ>่างแล้วได้ส่วนตรงนั้นเองอ่ะเครียดไหมกับการที่เราองเพลงเหนเดิมในคอนเสิร์ตใหม่ใหม่ ผมไม่รู้สึกเครียดเพราะว่าบางทีถ้าผมไม่รู้สึกอยากร้องผม,ผมก็ได้ไดยินแ,นแฟนๆร้องแทนอยู่ดี oh. ใช่แต่ว่าผมว่าส่วนหนึ่งคือการที่ผมทําสิ่งนี้ด้วยความรู้สึกใหม่อยู่ตลอดเพราะาเราไม่ได้ไปเจอคนดูแบบหน้าเดิมทุกคนเราจะมีเคมีจากหลายๆที่อะไรเนี้ยบางทีก็จะมีแฟนๆจากหลายศิลปินในในคอนเสิร์ตที่เราไปเล่นในคอนเสิร์ตที่เราไปเป็นแกสหรือว่าในเฟสติวัลต่างๆที่เราไปเล่นมันผมว่า สิ่งที่พวกเขาให้ผมมันไม่ใช่สิ่งเดิมผมเลยไม่ได้รู้สึกว่าผมทําสิ่งเดิมด้วยความรู้สึกใหม่ซะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนว่าระบบขั้นตอนการทํางานเนี่ยมันต้องเหมือนเดิมเพราะว่ามันเต็มไปด้วยสแตนดาร์ดที่เราต้องทําไม่ได้ก็ในแง่ของคอนเสิร์ตก็เครียดแหละผมว่านะเป็นปกติเป็นความเครียดที่ดีาาาสมมรก็ผมคิดว่าผมก็ยังคงเหมือนเดิมในในในทุกๆปี ในกำลังดูอยู่ว่าเมฆมันเริ่มดำๆมั้ยมันเมฆแกมหกโมงกว่าแล้วเออใช่ลาหูอมแน่เหรอืมผมรู้สึกว่าก็คงเหมือนคอนเซปต์ของทุกๆปีเราจะไม่ได้พูดถึงเกสมากครับแล้วก็ผมผมสนุกทุกครั้งที่เป็นแฟนไปเจอที่นั่น <c oughs> สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยแล้วก็ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหมคือการที่ไม่อยากให้สปอยเกสสำหรับใครที่ดูรอบแรกๆเอออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ก็คิดว่ายากนะเพราะว่าคนไ <c oughs> ทยเรา อยากให้โดยที่ไม่จําเป็นได้ยืนยันว่าระหว่างร้องกับนระหว่างทอกอะไรเยอะกว่ากันเพราะหลายคนคาดหวังมันคือการเอ็กซ์แฟน่ะสำหรับสุรุยสุไล่ใช่ไหมแต่พูดสุรุยสุไล่ผมว่าก็คงไม่ใช่มั้งคนดูก็หลับพอดีมั้งใช่รอบที่แล้วเราทำคริปไว้สองชั่วโมงครึ่งเล่นจริง4ชั่วโมงรอบสุดท้ายรอบท้าย4ี่ชั่วโมงนี่คือทีมงานหลับรอหลับรอตื่นมาแล้วก็พบว่าอ๋อเพิ่งเข้าช่วงสุดท้ายกำลังจะเสร็จ ผมว่าไม่ใช่สติที่ควรทุบครับสงสารคนดูด้วยแต่แต่แตรอบสุดท้ายตอนนั้นที่เราเล่นไป4ชั่วโมงเน่ยมันเราถามคนดูแล้วว่าอยากรีบกลับไหมคือคนดูไม่รีบกลับทั้งที่ทวันถัดไปดเป็นวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ย <c oughs> ก็ขอบคุณมากที่สปอยผมแต่ว่าแต่ว่าครั้งนี้ก็จะจะ,จะทำให้มันรัดกุมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับรเข้าใจเรื่องเวลาทุกคนอาจารย์พี่นนท์ฝากกฎบัตรยังไงมีทางมีรอบไหนบ้างเราก็เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า pre s a ลเข้ามาครับแล้วก็จะมีในส่วนข,ของกิจกรรมต่างๆในแง่ <c oughs> ที่จะได้ทักทายกันหลังจากเสร็จคอนเสิร์ตหรือว่าได้พูดคุยกันหรือมาถ่ายรูปรวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปติดตามกิจการได้เลยเราจะเริ่มกดบัตรพรีเซลนะครับในวันที่3กรกฎาคมนี้แล้วก็ในรอบเซลปกติก็จะมีวันที่5กรกฎาคมนี้นะครับย้อนกลับไปที่วันที่3พรีเซลนะครับเราจะมีบัตรราคาหลักร้อยด้วยลืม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 คิดไว้แล้วก็ลืมสองร้อยสามสามด้วยนะครับก็ถือว่าอยากทำให้อยากทำให้ทุกคน ก็คิดว่าน่าจะยังไม่มีใครทํากับการเล่น Impact แล้วบัตรราคาแค่หลักร้อยน <Yeah. S 1> ะครับรื่อซึ่งปีนี้บัตรแพงสุดเราก็ถูกลงไปอีกจากเจ00เราเป็น6,5 0 0้แล้ว <Yeah. S 1> ก็คิดว่าถูกกว่าน,นี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเรารับมาเราก็6000แล้วนะครับไม่ผ่านใช่ใชับมาก็6 00 0แล้วก็ยังไงไปกดบัตรได้วันที่3และ5ก,ะกรกฎาคมนี้นะครับ10โมงเช้า10โมงเช้านะครับทาง The Concert Application นะครับแล้วก็เจอกันมาที่5 6 7กันยายน,นี้ เตรียมตัวให้พร้อมครับวางความคาดหวังไว้ที่บ้านนะครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับมีส่วนปั๊งนึงมีเส่วนปันน๊ม